ครับสวัสดีครับจากช่องชัชภูมิวันนี้จะพาท่านมาดูรถเกียร์ออโต้ทั้ง 4 คันนะเป็นรีโว่4ประตู 1 คันแล้วก็ D-Max นะครับแล้วก็ Ford D-Max นี่ 2 คันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับจากช่องชัชชัยภูมิชัยภูมิชัยภูมิ ชัยภูมิบ้านเรานี่แหละครับวันนี้พาท่านมาดู รถ เกียร์ออโต้ออกเกียร์ออโต้มี 4 คันเกียร์ออโต้มี 4 คันที่ นี่ครับ นี่ไงครับที่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้านนะครับมาซื้อผ่านช่องชัชภูมิฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องโอ้ของเหลวอะไรต่างๆนานานะ วันนี้ก็มาดูเลยคันแรก บอกไปแล้วนะว่ามี 4 คันมาดูคันแรกเป็นรีโว่4ประตูนะครับ รีโว่4ประตู อันดับแรกก็มาดูหน้าตา ได้ทรงนะครับ หน้าตา โซหล่อเลยหล่อเลย <laughs> เมื่อกี้จะพูดสวย อ้าว ครับ แม็กเดิม จางเหลือ ดันหลบด้วยครับ มาดูรอบคันนะครับดูรอบคัน มาทางนี้ก็เปิด ฝั่งซ้ายอ้าวล็อกอยู่นะ มีการโครง กันโยกเยก แน่ Profender ด้วย กับชุดแต่งคุ้มเลยครับใครได้คันนี้ไป ใครได้คันนี้ไปคุ้มคุ้มครับกุญแจอยู่ฝั่งนี้นะครับ คันแรกเปิดก่อนนะครับ ปึ๊บ เป็น4ประตูเกียร์ออโต้ automatic นะครับ เบาะ ผ้านะตัวนี้ จอ มาด้วย ภายในสวยเบาะไม่ขาดนะครับ อีโก้มีโหมดปรับ มีไหมใช่มีโหมดปรับประหยัดด้วยนะครับ นี่โหมด eco car แล้วก็มาดู ข้างหลังกัน ว่านี่ก็ไม่ขาดเหมือนกันนะครับเบาะสะอาด รถสะอาดสะอ้านนะ นี่ เบาะสวยงามเลย ไม่ขาด ด้วย เดี๋ยว วางอันนี้ โอเค คันแรก
One for you.
ครับ เสียบกุญแจก่อนนะครับ
Set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire.
ต่อไปก็มาดูคันที่2เกียร์ออโต้เหมือนกัน อ๋อลืมไปเมื่อกี้คันแรกคันนี้ขายอยู่ 500,000 ต้นๆนะ 500,000 ต้นๆแต่ซื้อสดก็ลดได้อีกนะครับคันนี้ลืมไปเมื่อกี้นี้ขอโทษขออภัยท่านนะครับ ต่อไปก็คันนี้ ปี 2021 ปี 2021 เป็นตัว ZP นะ Highlander ตัว ZP เกียร์ออโต้เหมือนกัน มาดูตรงนี้นะครับนี่ ถ้าเสียงดังก็แก๊กก็แก๊ก <laughs> ก็คือโทรศัพท์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะบางทีผมต้องพยายามให้มือนิ่งที่สุด
I'm gonna set your place on fire.
หน้าตาสวยเลยครับบรรจบกันนะไม่แตกไม่ร้าวไม่หัก สภาพดีเดิมนะครับนี่ ครับเป็นไงครับโอเคกระโปรงหน้าสวยนะ รอยก้อนหินกระเด็นก็ไม่มีนะ
Get a little
แม็กเดิม
Welcome to another
แม็กเดิมโรงงาน
Get a little bit of
มาทางนี้แล้วเปิดออกไหมเดี๋ยวค่อย เดินข้ามไปอีกฝั่งนึง ถ่ายใกล้ไปหรือเปล่าไม่รู้นะ ท้ายซ้ายขวาสวยนะครับ นี่ คันที่สองคันที่สอง โอเค ไปก็มาดูข้างในอันนี้เป็นแคปนะเป็นแคปนะครับ เป็นแคปเปิดก่อนเปิดก่อน เป็นแคปนะครับ เบาะหนัง ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าเบาะปรับ นี่ไงปึ๊บกระดกขึ้นกระดกลงนะครับนี่ใช้ได้นะ นี่ ใช้ได้เอียง ปึ๊บเห็นไหมครับโอเคโอ้ตัวนี้เบาะปรับไฟฟ้านะครับ จอใหญ่เลย
I'm gonna set your place on fire. Let's get high.
ภายในสวยงามมากนะครับภายในสวยงามมากเพดานก็โอเค สวยต่อไปก็ มาดูเบาะข้างหลัง เบาะข้างหลังก็ไม่ขาดสำคัญคือมีตัวรองมาด้วยนะนี่ ตัวรองตัวนี้ก็น่าจะเป็น ไม่รู้นะเป็นถึงพันป่ะ <laughs> สะอาดนะครับสะอาดไม่มีรอยเล็บไม่มีอะไรเลย ไม่มีรอยขี้ไม้ขี้มือ <laughs> เจ้าก็ว่าไป ปิดปึ๊บ สำหรับคันนี้ก็ขายอยู่400,000 ปลาย 400,000 ปลายนะครับ 400,000 ปลาย ซื้อสดก็ลดได้อีกนะซื้อสดก็ลดได้อีก ซื้อสดก็ลดได้นะใครอยากจะผ่อนก็เข้ามาครับ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์ถ้าเครดิตดีนะครับไม่ต้องใช้เงินสักบาท ต่อไปก็มาดูคันที่3นะครับ อันนี้ก็เป็น Ford นะน่าจะปีประมาณ2014นะ ก่อนอื่นก็มาดูหน้าดูตากันก่อนนะครับ ไฟตาไฟสวย หน้า ข้างล่างนะไม่แตกไม่หักนะครับได้รูปได้ทรงไม่หย่อนไม่ยาน สภาพดีสภาพสวย รอยกระเด็นก้อนหินก็ นิดหน่อยนะมันต้องมีนะ ถ้าไม่มีก็ป้ายแดง <laughs> เจ้าเขาว่าไป Raptor Ranger ตรงนี้ก็กระจกใสเลยนะกระจกใส 2.2 นี่ไง 2.2 ออโต้ 6 ออโต้ 6 speed นี่แหละ แม็กเดิมน่าจะเดิมอะ เดิมไม่เดิมไม่รู้ <laughs> เลนโซ่แม็กเลนโซ่ด้วยยางก็ได้อยู่นะยางก็เหลือ คันนี้ ถูกแน่นอนคันนี้นะ คันนี้ ราคา จับต้องได้นะ <laughs> ซื้อไปขี่รถเอาใช่ดิ ไม่ต้องจับหรอกซื้อไปขี่เลย <laughs> เจ้าเขาว่าไป นี่ท้ายเป็นไงล่ะครับเดี๋ยวจะใส่ตรงนี้ให้นะนี่ เขาเรียกว่าโป่งล้อนะเนี่ยกันขี้โคลนนะอันนี้ยังไม่ได้ใส่นะ เดี๋ยวอีกประมาณสัก 2-3 วันเดี๋ยวจะใส่ให้นะ โอ้ถ้าใส่แล้วสวยเลยบึกบึนเลยนะครับ นี่ เห็นไหมอันนี้ก็ ไม่ได้คิดอะไรเลยนะเดี๋ยวมาฟังราคากันนะไม่แพง นะเป็นเกียร์ออโต้ไม่แพงด้วยแล้วก็นี่ อันนี้ที่ใส่ข้างหลังนะรูดน่าจะเป็นหมื่นแล้วนะตัวนี้นะฟรีไปเลย ครับ ไม่คิดอะไร ไม่คิดเพิ่มไม่คิดอะไรเลยนี่ roll bar ก็มากับชุดนี้แหละนะครับ เปิด อ้าว เปิดเบิง เปิดเบิง เป็นจะไดสวยงามไหม นะครับ ที่สำคัญ โอ้ ในราคานี้เอาบอกราคาไปเลย คันนี้ขายอยู่ 359,000 359,000 แต่อาจจะลดได้อีกนะ น่าจะลดได้อีกอยู่ ลดได้ไม่ได้ยังไงก็เข้ามาคุยกันนะครับ ที่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้านนี่เขาเรียกว่าเบาะสองอย่าง อันนี้ผ้ากับหนังนะ อ้าว อย่างสองอย่างไง อันนี้เป็นผ้า อันนี้เป็นหนังนะ โอเค แล้วก็สวยด้วยนะ หัวที่รองศีรษะนี่ก็สะอาดนะ รถดี รถดี ปรับได้หมดนะ เบาะก็ปรับได้นะ แล้วก็เกียร์ออโต้นี่แหละ นี่ เกียร์ออโต้ขับสบายครับ ใครชอบเกียร์ออโต้ก็ต้องคันนี้เลย อันนี้กล้องก็ไปซื้อมาติดเอานะ ถ้าจริงๆมันมีสายอยู่แล้วเนี่ย แค่ท่านไปซื้อกล้องมาติดเอาแค่นั้นก็แถมให้ไปเลยนะ ไม่ได้คิดอะไรครับ อ้าว ข้างหน้าก็สวยนะ ต่อไปก็มาดูข้างหลัง อ้าว มันชอบเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ อ๋อ มันต้องกดเรื่อย เพราะว่าเป็นระบบความปลอดภัยของเขานะครับ Ford Ranger คันนี้ สวย ประตูสวยหมดเลย เปิดปิดปกตินะ รถไม่ใช่ชนนะครับ รถไม่ได้ชนนะ เปิดปิดปกตินะ รถสภาพดี น่าใช้เลย ในราคา 359,000 นะ ถ้าว่าซื้อสดก็ลดได้ เข้ามาคุยกันได้นะครับ นี่เบาะก็สวย โอ้ย เบาะหนัง สวยมากเลย เบาะหนังผสมผ้านะ นี่ถ่ายจากข้างหลังไปคอนโซลหน้าก็สวยนะ ไม่แตกไม่หักนะครับ รถสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะ อ้าว ท่านดูเอานะ เดิมไม่เดิมเนี่ยครับ นี่ อันนี้คือไม่เดิมนะ <laughs> ยันอาจารย์คงกระพันมั้ง อุ๊ยอุ๊ยตกใจลมแรง นี่แถมยันมาให้ด้วย มันสิปลอดภัยบ่นะครับ มียัน เอาปลอดภัยไหม ปลอดภัยก็อยู่ที่ท่านขับหรอกครับนะ อย่าเมาแล้วขับกันแล้วกัน <laughs> เจ้าก็ว่าไป <laughs> บางทีก็ไม่ใช่ว่า <laughs> โทษแต่รถนะ บางทีก็ท่านเวลาขับรถก็ต้องท่านอยู่ในสภาพที่อะไรอ่ะ ร่างกายก็ต้องมีสติสัมปชัญญะ <laughs> ประมาณนั้นแหละ เจ้าก็ว่าไปนะ ก่อนขึ้นรถทุกครั้งนะครับ เอาแนะนำอีกนิด ก่อนขึ้นรถทุกครั้งก็ปรับกระจกนะ ให้มันได้ข้างหลังมันมุมนะ เห็นล้อหลังด้วยนะ เห็นล้อหลังด้วยนะ เวลามองให้ได้ดูล้อหลังกับข้างนั่นด้วย เดี๋ยวจะไป <laughs> ถอยต่ำเจ้าก็ว่าไป อ้าว นี่แหละ กับคันนี้ก็คันที่3นะ สวยงาม สวยงาม บอกไปแล้วนะราคาต่อไปดูคันที่ 4 นะครับอ้าวตอนนี้ก็มาดูคันที่ 4 คันที่ 4 คันที่ 4 คันนี้ก็คือโอ้ย สวยหมดเลยยางอะไรก็นี่อันดับแรกเลย <laughs> พาท่านมาดูนี่ของแท้ไหมล่ะครับ ปีไหนครับดูเอา ไม่หลอกไม่หลอกจะหลอกเฮ็ดหยังล่ะเจ้าก็ว่าไปนี่2024แล้วเป็นอีอะไรเนี่ย โอตานิด้วย นี่ไซส์ยาง265 60 18แล้วขอบ18แล้วก็ อุ้ยน่าจะเป็นแม็กเจแปนนิดนะนี่ เอาท่านอ่านภาษาญี่ปุ่นออกไหม <laughs> โอ้ Racing JP Racing นะ ก็ใส่ภาษาญี่ปุ่นมาด้วย ต่อไปก็มาดูข้างหน้านะครับอันนี้เดิม ก็เดิมเดิม เดิมไม่เดิมก็ดูเอานะท่านนะ เดี๋ยวจะหาว่า อย่างงู้นอย่างงี้นะ <laughs> เห็นไหมโอเคนะไม่ตก ไม่หย่อนไม่ยานนะ ท่านก็ดูเอามาดูของจริงนี่สวย สวยเลยแหละ ถามว่ารถใครก็อยากได้แหละแต่ปัญหา <laughs> มันสิผ่านบ่เนาะมาเช็คเครดิต อ้าวส่วนมากก็เข้ามาดูได้นะไม่ต้องกลัวนะครับจะผ่านไม่ผ่านลองมาคุยกัน เข้ามาคุยกันเดี๋ยวทางร้านก็ได้ทุกคันดันทุกเคสหาช่องทางให้นะครับหาทางออก รถให้นะครับนี่ด้านนี้นะด้านซ้าย ก็ต้องถ่ายท่านดูรอบคันเลยเพราะว่าเผื่อบางท่านบอกว่าเอาถ่ายแต่ด้านเดียวทำไมอีกด้านหนึ่งคือบ่ถ่ายให้เบิ่งแน่ครับประมาณนั้น อันนี้แชสซีก็สวยมากนะ แชสซีสวยเลย ไม่เป็นสนิมนะไม่เป็นสนิม เพราะว่าพ่นบอดี้เชฟมา โมเมนต์ครับบอดี้ชุดบอดี้ชุดบอดี้ชุดแหละ ท้ายเป็นไงล่ะ งามแต่เจ้านี่ อ้าวไปดูอีกทีหนึ่งนะช่วงล่างเดี๋ยวจะหาว่า อย่างที่ผมพูดไหมดูนี่ เพลาเป็นไง นี่ สวยนะ อุ้ย นี่ท่อ แม่ท่องามแต่เจ้านี่ เจ้าเป็นอีสานคือเว้าแต่เจ้าเอาก็เว้าขำๆไปจังสั่นแหละ รีวิวแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรนะ แต่ว่าที่ถ่ายนะก็ดูให้ท่านมันจริงไง เห็นไหม ปีก็2024เนี่ย ยางเหลือเลยนะ ท่านดูดอกยางเอานะนี่ เห็นไหม <laughs> เหลือๆยางปีใหม่แค่นี้ก็โอเค อันนี้ก็เป็นตัวแคปนะเป็นปี2021นะ2021เอาบอกราคาเลยก็ได้ 400,000 ปลาย นะ 400,000 ปลายแต่ว่าซื้อสดก็ลดได้อีกนะ400,000 ปลายๆว่าลดสดก็ลดได้ งาม เบาะหนังด้วยเบาะหนัง นะเบาะหนัง ปี 2021 ก็จะมี 2 คันเป็นตัวปรับเบาะไฟฟ้ากับตัวนี้แหละนะ แล้วชอบคันไหนแบบไหนก็มาเลือกได้นะครับ จอใหญ่ ไม่แตกไม่หัก สภาพเดิมดีครับนี่เกียร์ออโต้นะ เห็นไหม โอเค ชัดเจนแล้วก็มีโหมดอะไรบ้างกด นี่ ที่สำคัญมัน 1.9 นะ มันเงียบ มันได้ความเงียบนะ ได้ความเงียบ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะแคปคันนี้ สวยเบาะสวยเลยครับ ข้างหลังก็เบาะไม่ขาดนะโอ้มันรถปีใหม่นะครับ อ้าว นี่ไง มาจากของเขาเลยนะมั้งหรือว่าซื้อมาติดเอาก็ไม่รู้นะจบแล้วคันนี้ก็ขาย 400,000 400,000 ปลายๆนะ ใครอยากจะรู้ราคาที่แน่นอนบางทีก็ราคาขึ้นลงนะปรับขึ้นปรับลงก็ธรรมดานะครับ อยากรู้ก็เข้ามาที่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้านได้นะครับ ที่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้าน บอกลุงน้อยว่าดูผ่านทางช่องชัชภูมิมาเนี่ยรถถ้าซื้อสดเอาลดให้ผมหลายบอกครับ อะไรก็มาคุยกันนะ เอาละทั้ง 4 คัน ชอบคันไหนนะ ชอบคันไหนเลือกราคา ต่ำๆก็มีอย่างที่บอกอ่ะฟอร์ด 4 ประตูก็ เข้ามาดูได้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ทั้ง 4 คันขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องชัชภูมิชัยภูมิชัยภูมิบ้าน เท่านี้นะครับ ไปแล้วไปแล้ว